กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียเหลาบอลแตกเหมือนอีกเช่นเคยครับ เมื่อคืนโปรแกรมวันอาทิตย์ครับ ก็ เสมอตั้งแต่คู่แรกนะครับเวลครับ 2 ทุ่มครับ อุตส่าห์ได้ใบแดงจากไอร์แลนด์นะครับ แต่เวลไม่สามารถเอาชนะได้ครับ พอคู่ดึกก็รัสเซียครับนำก่อนนะครับ ครึ่งแรกกะว่าใสๆแล้วผมปิดนอนแล้วตื่นมาครับเสมอ 1-1 พระเจ้า หูขาดครับโดนหารครับก็เรียบร้อยไปครับ โดยโปรแกรมวันจันทร์ครับ ก็ยังอยู่ในช่วงโปรแกรมหลักของทีมชาติครับ ของยูฟ่าเนชั่นลีกแล้วก็ยูฟ่า รอบเพย์ออฟรอบสุดท้ายครับ <coughs> โดยโปรแกรมวันนี้เนี่ยก็จะมีบอลเล็กๆอยู่แต่ละคู่ครับ แต่ก็ยังมีน่าสนใจอยู่ครับ ก็คือ ยูฟ่า U21 รอบคัดเลือกครับ ก็เตะที่บ้านฝรั่งเศสครับตี 2ครับฝรั่งเศส U21 ครับเจอกับสโลวาเกีย U21 ครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะส่งผลกับตัวผู้เล่น หลักๆสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าตัวทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยชุดแชมป์ฟุตบอลโลกเนี่ยเขาจัดทีมได้ 2-3 ชุดเลยครับก็คือฝรั่งเศสเนี่ยมีนักเตะดีกรีดีๆมากมายครับไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อพวก U21 หรอกครับ ตัวทีมชาติ สถิติคู่นี้ครับเจอกัน6ครั้งครับ ฝรั่งเศสเอาชนะมาได้4ครั้งครับแล้วก็สโลวาเกียเสมอ1ครั้งแล้วก็ชนะได้1ครั้งครับ อันดับคะแนนในกรุ๊ปนี้ครับ ฝรั่งเศสเนี่ยอยู่อันดับ2ครับ ก็คือแข่ง7นัดชนะ6แพ้1ครับมี18คะแนนครับถ้าชนะนัดนี้ได้ในบ้านครับ ก็เท่ากับว่าจะการันตีไปคู่กับสวิตเลยครับมี21คะแนนครับแต่แข่งอาจจะมากกว่าครับแต่ก็การันตีเข้ารอบแน่นอนครับ ซึ่งอันดับ3อันดับ4เนี่ยก็เป็นจอร์เจียสโลวาเกียครับอันดับ4ครับก็คือมีแค่9คะแนนทั้งคู่ก็คือหมดโอกาสไปยากนะครับ นัดนี้ก็พอลุ้นได้ครับฝรั่งเศสในบ้านครับ ผลงาน5นัดล่าสุดของฝรั่งเศสเนี่ยก็ชนะ5ชนะ4ครับ แพ้1ครับแพ้ก็คือสวิตเซอร์แลนด์ครับสวิตเซอร์แลนด์ U21 นี่ดุมากครับ ส่วนสโลวาเกียครับ5นัดล่าสุดก็ แพ้2ชนะ3ครับ ก็คือ แพ้สวิตเหมือนกันครับสโลวาเกียแพ้ทั้งไปทั้งกลับครับแต่นี่ ฝรั่งเศสเพิ่งเจอครับ อ๋อฝรั่งเศสไปเยือนชนะมาได้แล้วครับนัดแรกครับ ไปชนะมาแล้วครับ3-5ครับนัดนี้ได้กลับมาเตะในบ้านอีกทีครับก็คิดว่าน่าจะชนะเหมือนเดิมนะครับลุ้นว่าจะยิงขาดหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ ก็จะต่อฝรั่งเศสไปเลยครับแต่น้ำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องต่อไปครับ ผมจะต่อไป 1,500 เลยแล้วกันเมื่อวานขาดทุนครับ โดนหาร ขอเอาคืนซะหน่อย อ่ะโอเคเรียบร้อยครับวันนี้ก็ฟุตบอลน้อยครับผมก็เน้นคู่เดียวด้วยครับอีกคู่หนึ่งถ้าจะเอาก็ไปเล่นนี่ได้ครับเล็กแฮมนี่ครับ อังกฤษ เนชั่นลีกครับ มาเล็กแฮมเจอกับไมเดนเฮดครับ 1:45 ก็ต่อเจ้าบ้านได้อยู่ครับ คู่นี้ก็เล่นฝรั่งเศสไปเลยครับ U21 ครับคิดว่าชนะแน่นอนครับลุ้นว่าจะยิงขาดหรือเปล่าครับแล้วก็สกอร์สูงต่ำนี่ก็อาจจะเสี่ยงนะครับแต่ก็ลุ้นได้ครับพวกบอล U18 U19 U20 U21 ครับลุ้นได้หมดครับสูงต่ำ ก็ค่อนข้างที่จะยิงกันเยอะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีเว็บดีๆหรือว่ายังไม่มี LINE แอดก็เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ครับที่ LINE แอดเฮียเหลา88ครับผมก็จะปักหมุดไว้ใต้คลิปครับ แล้วก็มีเปิดลิงก์ LINE แอด รูปไว้อยู่ด้านซ้ายครับขอบซ้ายของคลิป YouTube ครับก็แอดมาพูดคุยสอบถามมาได้ครับก็มีโปรโมชั่นดีๆครับมีเครดิตฟรีๆให้เล่นด้วยครับ ก็แอดมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับสำหรับค่ำคืนวันจันทร์ครับก็ขอให้บอลชุดหรือบอลเดี่ยวทุกท่านครับบวกกันทุกตัวครับขอบคุณครับ